เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจังนี่เลยโลช็อปบริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตรสัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hey yo hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่ผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนผมก็จะมารีวิว 10 หางนะครับ ทั้ง Gen 1 แล้วก็ Gen 2 เลยเนาะปลดล็อกร่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมาให้ทุกคนดูเนาะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะแล้วก็รีเมคมาเนี่ยมีความโหดมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยครับ มาครับถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาดูรีวิวกันเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก 10 หาง Gen 1 ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เปิดโหมดเลยครับ ปั๊บนี่เปิดโหมดมา ลักษณะการแปลงร่างเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ มันจะเป็นกระจกเนาะ โอเค ดูครับค่าพื้นฐาน ตอนวิ่งก็ปกตินะครับ ปกติเลยไม่มีหลบ auto ท่ากันครับท่ากันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน แบบนี้เลย แล้วก็ท่าหลบครับ ท่าหลบก็ว้าปกตินะครับ ตีธรรมดา เอ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวบิน อ๋อ โอเคครับ บินได้ โอเคครับ บินได้เนาะ ตีธรรมดาครับ จะเป็นแบบนี้ จะใช้ลูกแก้วตีนะครับ ทุกคนครับ แบบนี้เลยเนาะ โอเค ไม่มีอะไรมากครับสำหรับการตีธรรมดา โอเค ต่อไปก็สกิล Z เลยแล้วกันนะครับ สกิล Z เนี่ยผมบอกเลยครับว่าโคตรจะโกงทุกคน โกงแบบโกงจัดๆเลยครับ ดูนะ กด Z ครับ และคลิกใส่ศัตรูครับทุกคน นี่ เขาจะยกศัตรูขึ้นแบบนี้แล้วก็ปูมระเบิดรัวๆครับ ก็คือไอ้สกิลนี้เนี่ย เหมือนเป็นการติดระเบิดไว้กับศัตรูครับทุกคนครับ ประมาณนั้นเลยเนาะ คือมันจะยกขึ้นแล้วก็ระเบิด แรงมาก แรงจัดๆ ต่อไปครับก็สกิล Q เนาะ สกิล Q ครับ พุ่งเข้าไปครับ แล้วก็ยังไงเอ่ย มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ เอาสกิล E ก่อนแล้วกันนะครับ สกิล E สกิล E เป็นไงเอ่ย สกิล E นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แค่เรียก10หางโมเดลใหม่เนาะออกมายิงลูกบอลนะครับ แต่ถือว่าแรงไหม ถือว่าแรงเลยครับ แต่มันจะมีแว็บหนึ่งด้วยนะครับ ที่ศัตรูติดลมนะทุกคน แต่ผมมองว่าน่าจะต่อ combo ไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันล้มแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเนาะ มาครับทุกคนเอาอีกสักรอบนึงแล้วครับ นี่สกิล Z ครับ คลิกใส่ศัตรูจังหวะนี้เราสามารถสแปมก่อนได้ครับ ปับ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 แบบนี้ แล้วก็ระเบิดบึ้ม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 แบบนี้ครับ มันโกงนะ ก่อนที่มันจะระเบิดเนี่ย เราสามารถสแปมได้เลย เพราะว่าศัตรูจะถูกยกขึ้น ไม่สามารถหนีไปไหนได้นะครับ โอเค ต่อไปครับ ก็สกิล Q นะครับ สกิล Q เมื่อกี้มองไม่ค่อยชัดใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ กด Q ปุ๊บ ประมาณนี้ครับ แทงแล้วยกขึ้นเนาะ แล้วก็ติดล้มด้วย เฮ้ย ศัตรูติดล้มด้วยครับทุกคนครับ สกิล Q เนี่ยสามารถต่อ combo ได้ เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะติดล้ม ต่อไปครับ สกิล E สกิล E ยิงบึ้ม แล้วก็ ตีธรรมดาได้ มันต่อ combo ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าต้องเร็วนิดนึงนะครับ เพราะมันล้มแค่แป๊บเดียวเนาะ ใช่ ล้มแค่แป๊บเดียวเอง ต่อไปครับ ก็ร่างที่2เลยแล้วกัน มาครับ ร่างที่2โอเคครับ สำหรับโมเดลร่างที่2เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย คือเสื้อไม่ค่อยเท่เลยนะ ส่วนตัวนะครับ เสื้อไม่เท่เลย ร่างแรกเท่กว่าเยอะเลย ตอนวิ่ง ไม่มีหลบ auto ครับ ถ้ากันก็เหมือนเดิม ถ้าหลบก็เหมือนเดิมนะครับ บินได้ไหม บินได้เหมือนเดิมครับ ตีธรรมดา ตีธรรมดาเปลี่ยนแล้วครับ มันคล้ายๆกับจะเป็นเหมือนแท่ง DNA นะทุกคน เนี่ยครับ เปิบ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  แล้วดูครับ ตีรัวมาก ดูดิ ตีดอกละหมื่นนะ รัวจัดๆเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห แล้วระยะนี้ถึงไหม โอ้ ระยะนี้ยังถึงนะทุกคนดูดิ ตีไกลมาก ไกลมากครับ ระยะนี้ยังถึง โอเค ต่อไปครับ ก็สกิล Z เนาะ สกิล Z นะครับ ก็จะเป็นการเรียก10หางออกมา เราสามารถยิงลูกบอลได้ครับ นี่แรงมาก ทีนึงนี่ก็ประมาณ โอ้ แรงอ่ะทุกคน ดูดิ ยิงรัวด้วย แล้วก็ยิงหลายฮิตด้วย อ๋อ ทุกคนครับ เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้วทำไม MD ผมหมดเร็วจัง ไอ้ลูกบอลสัตว์หางที่เรายิงออกไปเนี่ย มันกิน MD ของเรานะครับ ใช่ เมื่อกี้ MD ยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ ยิงออกไป2ชุด MD หายหมดเลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับ เรามาต่อกันที่สกิล E เนาะ สกิล E ครับ สกิล E เนี่ยน่าจะเป็นเคาน์เตอร์ครับ ใช่ครับทุกคน โอ้โห ยิงลูกบอลรัวจัด คือสกิล E เนี่ยมันจะเป็นสกิลเคาน์เตอร์ เวลาเราโดนศัตรูตีนะครับ มันก็จะเอา10หางโมเดลใหม่เนี่ยออกมายิงลูกบอลเนาะ แค่นี้เลยครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เลย แต่คือโหมด2เนี่ยตีธรรมดาโหดขึ้นครับ สกิล Z ล่ะ สกิล Z ผมมองว่าไม่โอเคเนาะ ยิงปุ๊บมันแรงจริงครับ แต่ว่า มันจะโดนไอเนี่ยโดนลด MD อะครับ มันกิน MD เราอะเนี่ยดูดิ ยิงทีนึงนี้หายหวบเลยอะ เหยียบทำ damage ได้ไหม เหมือนตอนเหยียบก็ไม่น่าจะทำ damage ได้นะครับ ใช่ สกิล Q ก็ แค่ฟาดเฉยๆอะ ใช่ทุกคนสกิล Q ก็แค่ฟาด อ๋อ โอเคครับ ก็คือคนที่โดนฟาดเนี่ย เหมือน skill Z ของร่างแรกเนาะ มันจะเป็นเหมือนการติดระเบิดนะครับ ฟาดเสร็จปุ๊บก็จะมีการระเบิดแถมขึ้นมาอีก skill E ก็เคาน์เตอร์ครับทุกคน เคาน์เตอร์ง่อยๆ แต่ก็ไม่ง่อยหรอกมั้ง <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะทุกคน คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู Gen 2 เนาะ เอาจริงๆอ่ะไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยทุกคน ต่างกันแค่อะไรรู้ไหม ต่างกันแค่ Gen 1 เนี่ยเป็นโมเดลเหมือนในเมะนะครับ แต่ Gen 2 อ่ะ มันจะเป็นโมเดลมังกร แค่นั้นเลย นี่อันนี้ร่างแรกครับ skill นี่ตีธรรมดาก็เหมือนกัน skill Z ครับ ยกปุ๊บ แล้วก็ระเบิดครับ นี่สแปมได้เหมือนกันครับ โอ้โหแรงจัดๆอ่ะ ดูดิ แรงจริง ไอ้ skill Z อ่ะ ผมมองว่านะครับ บางทีไอ้โหมดแรกเนี่ยเผลอๆมันยังโหดกว่าไอ้โหมดที่2อีกนะ อันนี้จริงๆเลย skill Q เนี่ยครับ แทงแล้วก็ยก แล้วก็ อ่ะ ประมาณนี้ต่อ combo ได้ครับ แล้วก็ skill E skill E ก็เหมือนเดิมครับ โอ้โห แต่แบบแต่ละ skill นี่อย่างแรงอะ โหมดที่2เลยครับ โหมดที่2โมเดลก็เหมือนกันเลยครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย สักนิดเดียว ตีธรรมดาครับ ก็เหมือนกันเนาะ นี่ระยะประมาณนี้ skill Z ครับ เห็นไหม จาก โอ้โห แอนิเมชันงงมาก นี่ ยิงก็ลด MD เหมือนกันนะครับ ลด MD เหมือนกัน เนี่ย ต่างกันแค่โมเดลสัตว์หางอะครับ อีกอันนึงเป็น10หางเหมือนเมะ อีกอันนึงเป็นมังกร แค่นี้เลย skill Q ก็ฟาดเหมือนกันเลยครับ skill E ติดระเบิด skill E ครับ skill E ก็เป็นเคาน์เตอร์ครับทุกคน เหมือนกันเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยครับ โมเดลก็เหมือนกัน ต่างกันแค่โมเดลสัตว์หางตัวใหญ่เนาะ ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับ โอเคฮะทุกคน แล้วนี่นะครับก็คือการรีวิว 10 หางทั้ง Gen 1 และ Gen 2 เลยนะครับ ทั้งโหมดแรกแล้วก็โหมดที่ 2 เลย ในการรีวิวเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย นี่ เปิดศึกเลยเป็นไง โอ้โห สุดยอด
It's Construct Productions. Hey.